จริงหรือไม่เรื่องราวเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์10รูปทดสอบพลังจิตในการดันกบไสไม้เรื่องจริงหรือเรื่องเท็จมาวิเคราะห์กันในศิลปะพระเวทครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกครั้งนะฮะ คลิปนี้นะถือว่าเป็นคลิปพิเศษที่หลายคนขอมาซึ่ง ชุด การขอเนี่ยต้องบอกตรงเลยนะฮะมันเป็นชุดเดียวกับที่ประมาณ 2-3 คลิปที่ผมทำหายไปเนาะที่ครอปไว้แต่ว่าผมได้จดเรื่องไว้นะตั้งแต่ปีโอ้ยนานแล้วนะเขาถามกันว่าอาจารย์เชื่อไหมเรื่องเกี่ยวกับการทดสอบพลังจิตของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยในปีพ.ศ. 2452 นะที่วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมแล้วก็เขาเล่ากันเป็นตำนานเลยว่ามีพระเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยมาทดสอบแต่ว่าผ่านการทดสอบเพียง10รูป วิธีทดสอบก็พิสดารพันลึกนะฮะโดยการนำกบไสไม้เนี่ยวางไว้บนม้าไม้นะฮะแล้วก็ในตำนานนี้ที่เขาเขียนต่อๆกันมาว่าให้พระเกจิอาจารย์นั่งเพ่งนะครับอาจจะนั่งเพ่งสมาธิเนี่ยแล้วก็ให้สมาธิเนี่ยดันกบไสไม้ให้เดินหน้าแล้วก็ ถอยหลัง ถ้าใครเดินหน้าอย่างเดียวหมายถึงว่าใช้สมาธิจิตเนี่ยทำให้กบไสไม้นี่เดินหน้าอย่างเดียวแล้วไม่สามารถเรียกกลับมาถือว่าไม่ผ่านนะแต่ปรากฏว่ามีพระคณาจารย์10รูปนะฮะที่เขาบอกว่าผ่านการทดสอบคือสามารถใช้พลังจิตเนี่ยดันกบไสไม้แล้วก็ดึงกลับมาได้เนี่ยมี10รูปเท่านั้นนะครับ10รูปนี้มีท่านใดบ้างนะ ผมก็จะอ่านตามรายการเลยนะครับว่ามีท่านใดบ้างมีหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านจำจังหวัดไว้ด้วยนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครชัยศรีนครปฐมนะหลวงปู่ศุขวัดปักคลองมะขามเฒ่านู่นเลยฮะวัดสิงห์นะครับจังหวัดชัยนาทนะครับหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับโพทะเลพิจิตรเลยนะ หลวงปู่เอี่ยมหรือเจ้าคุณท่าวัดหนังธนบุรีนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหลวงพ่อทาออกไปทางดอนตูมเนาะ หลวงพ่อทองวัดเขากบทวาสีโอ้โหใกล้กับโรงเรียนผมเลยนะโรงเรียนผมตอนเป็นเด็กนี่ตรงข้ามกับวัดหลวงปู่ทองเลยนะ หลวงพ่อปาน วัดมงคลโคทาวาสนะหรือเขาเรียกกันว่าวัดของด่านนะบางทีเขาเรียกวัดบางเฮียนะครับ อย่าเฮียแรง <laughs> มันจะไม่ดีนะ หลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวหลวงปู่ยิ้มเนี่ยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีแต่ว่าพอไปดูวัดท่านจริงๆเนี่ยมีร่องรอยว่าวัดของท่านเนี่ยโอ้โหอยู่ห่างไกลมากนะคนที่จะไปถึงวัดหนองบัวได้นี่ไม่ธรรมดานะครับต้องมี การเดินทางที่ค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยสักนิดนึงนะในสมัยก่อนนี่ถือว่าเดินทางยากและสุดท้ายเลยนะครับหลวงปู่จรวัดดอนรวบนะจังหวัดชุมพรนะซึ่งเขาบอก10ท่านเนี้ยนะครับ ผ่านการทดสอบนะมีคนถามว่าจริงหรือเปล่านะฮะผมก็เลยต้องมานั่งวิเคราะห์นะฮะการวิเคราะห์ของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับหลายท่านที่วิเคราะห์นะมีหลายท่านที่ทำการวิเคราะห์ก็น่าสนใจนะครับผมก็ดูคลิปนะฮะในช่องต่างๆนะเขาทำหลายคลิปเลยนะครับหลายช่องเขาก็ทำนะแต่ทีนี้เนี่ยวิธีในการวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมได้ทำการวิเคราะห์จากตัวเลขนะเพราะตัวเลขเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะบิดเบือนความเป็นจริงได้ตัวเลขที่ผมนำมาวิเคราะห์ก็คือเรื่องของพศเกิดและก็พศที่พระคณาจารย์ทั้ง10เนี่ยมรณภาพนะครับเรามาดูกันว่าในปี 2452 เนี่ยที่เขาว่าแต่ละท่านจะมีอายุเท่าไหร่กันนะครับแล้วก็ดูผมจะเทียบพศให้เลยนะครับเดี๋ยวมีขึ้นตารางเลยนะครับขึ้นตารางง่ายๆเลยนะผมทำเป็นดินสอง่ายๆเนี่ยว่าแต่ละท่านเนี่ยมีช่วงอายุอยู่ในพศเกิดเท่าไหร่บ้างแล้วก็มรณภาพเท่าไหร่มันจะได้รู้ว่าเอ๊ะ มันควรจะจริงหรือไม่จริงเนาะและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขาบอกว่า ประธานที่จัดงานนี้ขึ้นนะครับก็เป็นสมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสวัดบวรนิเวศนะครับบอกว่าเป็นพระสังฆราชในสมัยนั้นนะปี 2452 นะจะเป็นท่านหรือเปล่านะมานั่งวิเคราะห์กันว่าใช่หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะแตกเป็นประเด็นนะครับแล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่5นะฮะเพราะว่าสมเด็จพระจุลจอมเกล้าหรือรัชกาลที่5เนี่ยท่านสวรรคตเนี่ยปี 2453 นะฮะดังนั้นเนี่ยปี 2452 ยังอยู่ในรัชกาลคือร.5 นะพูดกันตรงๆนะฮะสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเนี่ยท่านยังตรงพระชนชีพอยู่ในเวลานั้นนะก็คือตรงกับร.5 นั่นเองทีนี้มาดูกันที่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันควรจะจริงหรือไม่จริงนะพอดีผมไม่ได้ไปสัมภาษณ์ที่ไหนอะไรยังไงผมวิเคราะห์จากตัวเลขแหละที่ผมดูนะครับ เบื้องต้นก่อนนะฮะทำไมต้องยกตัวอย่างพระคณาจารย์ทั้ง10ท่านเนี่ยต้องเป็น10ท่านนี้ด้วยนะครับอย่างแรกผมตั้งข้อสังเกตนะครับ หนึ่งก็คือพระคณาจารย์ทั้ง10ท่านเนี่ยข้อสังเกตที่ผมพบก็คือว่ามีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ นะครับอย่างไรบ้างคือหลายท่านเนี่ยเป็นที่นับถือของพระบรมวงศานุวงศ์และก็ราชวงศ์หรือขุนนางในสมัยนั้นนะอย่างเช่นใครบ้างนะฮะอย่างเช่นหลวงปู่จรรันร่วมเนี่ยหลวงปู่จรเนี่ยนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่รู้แต่หลวงปู่จรเนี่ยเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับเขตอุดมศักดิ์ซึ่ง เป็นอาจารย์ด้านการรักษาโรคแผนโบราณนะฮะหลวงปู่จรเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับกรมหลวงชุมพรนะ อย่างหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ตรงไปตรงมาเลยเพราะว่าสมเด็จในกรมเนี่ยทรงเสด็จไปกราบนมัสการนะฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศุขเนี่ยซึ่งทุกคนก็รู้กันหมดเนาะหลวงปู่ศุขเนี่ยเกี่ยวข้อง หลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวนะฮะหลวงพ่อยิ้มเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ที่เป็นอาจารย์ของเสด็จในกรมด้วยนะฮะแล้วก็เคยได้มอบมีดหมอที่ด้ามฤาษีเนี่ยนะครับให้กับกรมหลวงชุมพรนะฮะมีใครอีกล่ะที่เกี่ยวข้องนะครับกับเขาเรียกจะเรียกว่าคนใหญ่คนโตแล้วกันนะในสมัยนั้นนะหลวงพ่อปานเนี่ยเห็นไหม เรื่องของหลวงพ่อปานวัดบางเฮียเนี่ยนะครับเรื่องของการทดลองการเสกเขี้ยวเสือแกะ ตรงนี้นะครับก็อยู่ในบันทึกเรื่องของการประพาสต้นนะนี่คือการเกี่ยวข้องนะครับกับคนในยุคสมัยนั้น หรือหลวงพ่อเงินก็ดีหลวงพ่อเงินเนี่ยก็อยู่ในเรื่องราวของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเหมือนกัน หรือเจ้าคุณเท่าวัดหนังนะเจ้าคุณเท่าเนี่ยก็จะมีเรื่องปรมาราที่ว่าท่านให้พระคาถากับรัชกาลที่5เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปขี่ม้านะฮะเอาไปทำให้ม้าเชื่องเนี่ยที่แสดงให้ฝรั่งเห็นอะไรแบบนี้จะเป็นตำนานแบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีนะครับหลักๆก็จะมีหลวงปู่บุญกับหลวงพ่อกันนะหลวงพ่อปู่บุญหลวงพ่อกันหลวงพ่อทาเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญในตอนนั้นเนาะแต่เห็นได้อย่างหนึ่งนะครับประเด็นที่2ก็คือใน10คณาจารย์เนี่ยมีวัตถุมงคลเนี่ยที่ติดอันดับ top 5 หรือ top 10 นะครับเช่น หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเนี่ยเหรียญเนี่ยอยู่ใน top 5 ของเหรียญประเทศไทยนะครับเป็นเหรียญพระคณาจารย์ที่ติด top 5 แล้วก็มีราคาสูงนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วถึงจะไม่ได้ติดในเรื่องของเหรียญนะครับแต่หลวงปู่บุญเนี่ยท่านติดในเรื่องของเครื่องรางเบี้ยแก้เนี่ยติด top 10 แน่นอนในประเทศไทยนะครับหลวงปู่ศุขสมัยก่อนเหรียญหลวงปู่ศุขคือเบญจภาคีนะครับผมไม่แน่ใจปัจจุบันในจัดระบบไงแต่ว่าเหรียญหลวงปู่ศุขแม้จะเป็นเหรียญตายก็ตามนะแต่จัดเป็นเหรียญเบญจภาคีนะครับ ต่อมานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานตะกรุด10อันดับแรกต้องมีตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอย่างแน่นอนถ้าจัดอันดับตะกรุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็พระเครื่องนะครับที่เป็นเหรียญหล่อเนี่ยเหรียญหลวงพ่อเงินเหรียญจอบเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากรวมถึงรูปหล่อของท่านด้วยไม่ว่าจะพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเหรียญของท่านก็เป็นเบญจภาคีเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเหรียญหล่อของท่านก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะฮะ จะมีก็คือหลวงพ่อทองวัดเขากบซึ่งจะลึกลับซับซ้อนมากคือวัตถุมงคลของหลวงปู่ทองเนี่ยไม่ได้รับการแพร่หลายนักเพราะว่า1จำนวนน้อยนะครับ2หลวงปู่ทองเนี่ยท่านเป็นพระที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะผมเคยได้อ่านประวัติเพราะว่าคือเป็นคนพื้นที่นะแล้วก็ประกอบกับเคยพยายามหาวัตถุมงคลที่ผมมีนะก็จะเป็นลูกประหลอดนะครับท่านจะชอบเล่นแร่แปรธาตุท่านจะมีลูกประหลอดนะลูกประหลอดของท่านเนี่ยมีไว้พกติดตัวนะครับกันพวกภูตผีปีศาจนะความเชื่อของเขาอะนะครับแล้วก็กันโล่กันภัยนะแล้วก็บางครั้งก็ใช้ยิงด้วยนะครับใช้ยิงเหมือนกระสุนคดนะครับหลวงปู่ทองวัดเขากบนะฮะ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเสือแกะหลวงพ่อปานน่ะติดเป็น top 5 ของเครื่องรางนะครับหลวงปู่ยิ้มโอ้โหหลวงปู่ยิ้มนี่วัตถุมงคลพวกตะกรุดเนี่ยยังไงก็ติด top 10 นะครับเช่นตะกรุดมหาระงับปราบหงสาดอกยาวหลวงปู่ยิ้มเนี่ยหรือจะเป็นตะกรุดโลกธาตุนะครับติดอันดับแน่นอนนะครับส่วนหลวงพ่อจรเนี่ยหลวงพ่อจรจะไม่ค่อยได้เด่นในเรื่องของวัตถุมงคลเท่าไหร่นักนะครับก็อยู่ในระดับกลางๆเนาะ แต่โดยรวมเนี่ยก็คือเป็นเกจิอาจารย์1นะครับเกี่ยวข้องบุคคลสำคัญ2วัตถุมงคลเนี่ยราคาสูงนะเขาก็เลยนำตำนานของเกจิอาจารย์ทั้ง10เอามารวมกันในเรื่องของการทดสอบพลังจิตครั้งนี้นะอ้าวสรุปแล้วเนี่ยอาจารย์วุฒิไม่เชื่อใช่ไหม สิ่งที่ทำให้ผมไม่เชื่อนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่สิ่งที่ผมไม่เชื่อเพราะ1นะครับหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับท่านมีช่วงชีวิตอยู่ปี 2390 นะถึง 2477 หลวงพ่อกันเนี่ยในปี 2452 ท่านจะมีอายุ 62 ปีนะครับ หลวงปู่บุญเกิดปีพ.ศ. 2391 ถึง 2478 ในขณะนั้นนะครับปี 52 เนี่ย 2452 ท่านจะมีอายุ 61 ปี หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านเกิดปีเดียวกับหลวงพ่อกันคือปี 2390 เนี่ยในปี 2452 ท่านจะมีอายุ 62 ปี จะใกล้เคียงกันเลยทั้ง 3 รูป 1 2 3 เนี่ยนะครับหลวงพ่อกันหลวงปู่บุญหลวงปู่ศุขเนี่ยนะครับแล้วก็อาจารย์ผมเนี่ยเคยได้ยินว่าอันนี้เป็นเรื่องเล่านะเรื่องเล่าของคนพื้นที่แถวนครชัยศรีเขาบอกว่าทั้ง 3 รูปนี้นะครับเป็นสหธรรมิกกันนะอันนี้ไม่ยืนยันข้อมูลนะครับว่าถูกไหมคือฟังมาเหมือนกัน หลวงพ่อเงินนะครับท่านเกิดปี 2351 นะณตอนนั้นเนี่ยท่านจะต้องอายุ 101 ปีนะปี 2452 นะ ต่อมานะฮะ เจ้าคุณเท่าหรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่อาวุโสมากนะฮะท่านเกิดปี 2375 นะครับณขณะนั้นเนี่ยท่านจะต้องมีอายุ 77 ปีนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกท่านเกิดปี 2376 นะณขณะนั้นเนี่ยท่านจะมีอายุ 76 ปีนะครับ หลวงปู่ทองวัดเขากบทวาสีนะครับท่านเกิดปี 2404 ณขณะนั้นเนี่ยท่านจะมีอายุเพียง 48 ปีและนับดูดีๆแล้วหลวงปู่ทองวัดเขากบเนี่ยจะจูเนียร์ที่สุดนะในบรรดาทั้ง 10 รูปนะก็คืออายุน้อยสุดเลยอ่ะ48 ปีนะฮะ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับท่านเกิดปี 2368 นะปี 2452 ท่านจะมีอายุ 84 ปีนะ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวท่านเกิดปี 2387 ณ ขณะนั้นท่านจะมีอายุ 75 ปี นะครับสุดท้ายเลยคือหลวงพ่อจรวัดดอนรวบนะปี 2392 นี้ท่านเกิดนะครับดังนั้นเนี่ยท่านจะมีอายุ 60 ปีในปี 2452 นะอันนี้คือถ้าผมมาโน้ตดูเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่าหนึ่งละที่ผมว่ามาไม่ได้คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เพราะอะไรเพราะหนึ่งพิจิตรไกลมากนะสมัยนั้นเนี่ยนะครับจะมาถึงนครปฐมเนี่ยโอ้โหไกลโขทีเดียวแต่ว่าท่านเนี่ยอายุ 101 คนอาวุโสอายุ 101 เนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่ยุคหลวงปู่หมุนที่เราเห็นที่ว่าเราจะไปรับท่านด้วยรถยนต์แล้วก็นิมนต์ท่านมานั่งปรกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงนะฮะก็คือ 101 เนี่ยโหหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านอาวุโสมากนะครับแล้วยังมีหลายๆท่านที่ดูอาวุโสอีกก็คือหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานเนี่ยท่านถือรุกขมูลเป็นหลักนะฮะท่านก็ไม่ค่อยได้อยู่วัดดูวานะหลวงพ่อปานเนี่ยดังนั้นเนี่ยด้วยวัยที่ 84 ปีผมเชื่อว่าท่านไม่น่ามานะครับก็มีอีกหลายรูปนะฮะอย่างเจ้าคุณเท่าเนี่ยเจ้าคุณเท่าเนี่ย77 ปีเนี่ยก็ไม่น่านะครับหลวงพ่อทานะครับโอเคพื้นที่จังหวัดนครปฐมเหมือนกันแต่หลวงพ่อทาเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีทรงเรื่องของวินัยอ่ะนะครับเรื่องวินัยสงฆ์เนี่ยหลวงพ่อทาเนี่ยเข้มงวดกวดขันมากนะการที่จะให้ท่านมาทำแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นไปได้ยากนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับด้วยโดยรวมบริบทโดยรวมผมเชื่อว่า แต่ละภาคเนี่ยคิดว่าไม่น่ามารวมกันนะครับมันก็จะเหมือนกับเหตุการณ์ที่มีรายนามของ พระเกจิอาจารย์108รูปเนี่ยมานั่งปรกที่วัดวัดหนึ่งเนี่ยแล้วปรากฏว่ามีชื่อครูบาศรีวิชัยซึ่งครูบาศรีวิชัยมรณภาพไปแล้วนะในปี 2481 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันอาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนของข้อมูลก็เป็นไปได้นะฮะ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งคือเวลาเราจินตนาการถึงท่านเก่งๆเหล่านี้ท่านเราก็อยากจะเห็นภาพนั้นนะเราก็เกิดอาจจะเกิดจินตนาการอยากจะให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยมาประชุมกันนะครับแล้วก็เกิดการประลองพลังจิตกันก็ได้นะครับ ต่อมา ถามว่าทำไมผมดูเรื่องรัชสมัยของรัชกาลที่5ด้วยนะฮะเพราะว่า1ณขณะนั้นเนี่ยคือผ่านรัชสมัยร.4 มาแล้วนิกายธรรมยุตเนี่ยเกิดแล้วนะดังนั้นเนี่ยการที่จะนิมนต์พระสงฆ์มากระทำเช่นนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นการที่อาจจะไม่เหมาะสมนะต่อสังฆมณฑลหรืออะไรต่างๆนานานะครับคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นจากหน่วยงานของข้าราชการนะครับหรือรัฐหรือ ใดๆก็ตามหรือแม้แต่คณะสงฆ์ขณะนั้นนะครับ ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคณะสงฆ์ธรรมยุตนี่ก็เกิดแล้วเนาะก็มีการพูดถึงเรื่องของวัตรปฏิบัติของพระสงฆ์แล้วนู่นนี่นั่นนะก็คิดว่าไม่น่าเกิดนะ ต่อมานะครับอันนี้เป็นจุดพีคเลยเรื่องของประธานเนี่ยประธานที่มาจัดพิธีนี้แล้วก็เป็นประธานเลยนะก็คือสมเด็จพระสังฆราชพระสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเนี่ยนะครับบอกว่าท่านเป็นพระสังฆราชแล้วแต่โดยข้อมูลเนี่ยท่านเป็นพระสังฆราชรูปที่10ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับต่อจากสมเด็จพระสังฆราชสาปุสเทโวราชประดิษฐ์เนี่ยซึ่งสมเด็จพระสังฆราชสาเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งปี 2436 ถึง 2443 นะครับแล้วก็ว่างเป็นแก็บเลยยาวเลยฮะ สมเด็จกรมพระสมณเจ้าวชิรญาณวโรรสเนี่ยท่านขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นพระสังฆราชปี 2453 นะครับอันนี้เฉลยแล้วนะครับว่า สมเด็จท่านเนี่ยปี 2452 ท่านยังไม่ได้เป็นพระสังฆราชนะ ดังนั้นนะครับประธานที่บอกเป็นพระสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมวชิรญาณวโรรสเนี่ยไม่จริงแล้ว นะครับจึงขอสรุปโดยรวมในบริบทว่า เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นเรื่องเล่านะครับเรื่องเล่ากล่าวตำนานนะครับเพื่อให้เกิดความบันเทิงเริงใจนะครับในการฟังต่างๆนานานะครับทีนี้อ้าวทำไมต้องเป็นไอ้กบใส่ไม้แล้วสงสัยไหมสงสัยเรื่องไอ้กบใส่ไม้กันไหมว่ามันทำไมต้องกบใส่ไม้แล้ววะเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรือไงนะ ถามว่าทำไมเป็นกบใส่ไม้ผมก็พยายามไปหาอีกนั่นแหละนะครับก็ไปเจอประวัติในแง่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นประวัติที่น่าสนใจนะครับประวัติตัวนี้เป็นประวัติของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะหลวงพ่อแช่มเนี่ยเป็นพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคสงครามโลกนะฮะ จะเห็นได้ว่าในภาพถ่ายหมู่นะครับในพิธีในการอธิษฐานจิตรูปหล่ออดีตสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรเนี่ยจะมีหลวงพ่อแช่มเนี่ยท่านนั่งตรงกลางเลยนะแล้วก็รายล้อมไปด้วยพระคณาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังจ่าจงคงอีจันมีแน่นอนนะฮะในภาพนั้นใน21พระอาจารย์ ดังนั้นเนี่ยมีประวัติที่เขาพูดถึงพระอาจารย์แช่มหรือหลวงพ่อแช่มของเราเนี่ยนะครับพูดถึงในเรื่องของวัตรปฏิบัติที่โอ้โห เขาเรียกว่ามีวัตรปฏิบัติที่ไม่เหมือนใครแล้วกันนะครับท่านกล่าวกันว่าท่านเนี่ยปลูกข้าวฉันเองก็มีนะครับข่าวลือว่าท่านเนี่ยต้องอธิกรณ์นะฮะ มีการฉันเหล้านะอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นเรื่องเล่าที่มีอยู่ในประวัติจริงๆอันนี้ไม่ได้กล่าวว่าหลวงพ่อนะครับไม่ได้ก้าวล่วงแต่อย่างใดนะมีการทำเสน่ห์ ชอบทำกุมารทองนะฮะก็เลยเป็นเหตุให้ต้องเหมือนกับว่าต้องการสอบอธิกรณ์นะฮะแต่หนึ่งในเรื่องของการฝึกฝนของหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อแช่มเนี่ยเรียนมาหลายท่านมากนะครับเรียนมากับโอ้พระอาจารย์คือหลักๆก็คือหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกแล้วก็ท่านก็ไปเรียนกับโอ้หลวงพ่อเนียมก็เคยไปเรียนนะฮะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยแล้วก็หลวงพ่อกบหลวงพ่อแช่มก็เคยไปเรียนนะวัดเขาสริกานะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลที่ถามกันมากับพระคณาจารย์ที่เราเคยทันนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือหลวงพ่อแช่มเนี่ยท่านชอบไปมาหาสู่กับครูบาอาจารย์นะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพรักมากเพราะก็เป็นครูบาอาจารย์ในสายก็คือพระพุทธวิถีนายกบุญขันธโชติวัดกลางบางแก้ว ทีนี้มาโยงทำไมไอ้กบใส่ไม้มาจากไหนนี่แหละกำลังจะถึงนะครับผมเคยอ่านหนังสือพระเก่านะน่าจะเป็นหนังสือรันโพนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะผู้เขียนนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะผมขออภัยนะจำชื่อท่านไม่ได้จริงๆนะฮะก็กล่าวกันว่าหลวงพ่อแช่มเนี่ยเคยได้แสดงพลังจิตให้พระที่อายุยังไม่มากเนี่ยดูว่าท่านสามารถเนี่ยใช้พลังจิตในการดันไอ้ตัวกบใส่ไม้เนี่ยให้สามารถใส่ไม้ไปได้บนแผ่นกระดานนะขณะที่ท่านทำให้พระใหม่ดูเนี่ยปรากฏว่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยหลวงปู่บุญก็เลยเหมือนกับทำให้หลวงพ่อแช่มดูว่าอ้าวท่านแช่มถ้าเกิดว่าท่านทำแบบเนี้ยนะท่านก็ต้องเอามือเนี่ยไปลองกบใส่ไม้แล้วก็เอามาตั้งใหม่แล้วก็ทำให้มันเดินหน้า หลวงปู่บุญก็เลยแสดงบ้างนะนี่คือเป็นตำนานหลวงพ่อแช่มหลวงปู่บุญก็แสดงบ้างก็เลยเกิดปรากฏการณ์ว่ากบที่หลวงปู่บุญเพ่งสมาธิเนี่ยเดินหน้าและก็ถอยหลังกลับมาได้นะ ดังนั้นเนี่ยผมเลยเชื่อว่า เขาจึงเอาตำนานของหลวงปู่บุญกับหลวงปู่แช่มเนี่ยที่เขียนในหนังสือพระเนี่ยซึ่งไม่ทราบได้ว่าเป็นเรื่องเท็จจริงอะไรอย่างไรเนี่ยไปเชื่อมโยงกับคณาจารย์ต่างๆ10ท่านเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เลยเกิดเป็นตำนานเรื่องของการประลองวิชาด้วยการดันกบใส่ไม้ที่เห็นนะครับโดยรวมแล้วนะต้องบอกไว้เลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีเรื่องการเขียนยันไม่ได้มีอะไรนะแต่ก็พยายามนะครับที่ทำให้ท่านผู้ฟังเนี่ยผู้ชมเนี่ยนะครับได้มีวิจารณญาณในการ เชื่อนะในการเชื่อในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับว่าเอ้ยไอสิ่งที่เขาเล่ามามันเป็นจริงไหมเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปอินกับมันเนี่ยมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรา เกิดข้อสงสัยต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ให้ดีเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าก็มีประโยชน์หนึ่งก็อยากอาจจะทำให้คนที่ฟังเนี่ยนะครับอยากที่จะฝึกสมาธิแล้วก็สามารถที่จะเห็นผลเล็งเห็นผลของสมาธินั้นได้นะครับอย่างพระคณาจารย์ทั้ง10รูปนะฮะปาฏิหาริย์นะครับ3อย่างในพระพุทธศาสนาที่พูดถึงนะครับก็คือ1อิทธิปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์เนี่ยก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นกระทำได้อย่างอัศจรรย์ สิ่งที่ปรากฏให้ปรปักษ์เนี่ยยอมศิโรราบต่างๆนี่คือปาฏิหาริย์แต่ปาฏิหาริย์ของอิทธิปาฏิหาริย์คือการแสดงในสิ่งที่พิสดารหรือในภาษาที่เขาแปลมันคือ physical อะ physical ก็คือสิ่งที่สามารถเห็นได้ภายนอกอะเช่น เดินบนน้ำได้เหาะเหินเดินอากาศได้ หรือการที่ใช้พลังจิตดันของนะครับ หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นภาพที่มองเห็นข้างนอกนะครับ มันเห็นได้ชัดเดินบนน่านน้ำอะไรพวกนี้เป็นอิทธิปาฏิหาริย์นะครับเป็นคือปาฏิหาริย์แบบแรก2นะครับอาเทศนาปาฏิหาริย์นะครับ คือการดักใจหรือเดาใจรู้ใจคนได้ อันนี้คือทายใจได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นไปได้นะครับ คนที่ฝึกเนี่ยก็เป็นไปได้นะ สุดท้ายเลยคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์คือปาฏิหาริย์ก็คือทำให้คนเนี่ยกลับใจจากคนไม่ดีกลายเป็นคนดีได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ยสรรเสริญจริงครับปาฏิหาริย์ข้อที่ 3 แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธปาฏิหาริย์ทั้ง2ข้อนะครับ ดังนั้นแล้วผู้ที่จะเข้าถึงนะครับความหลักความเป็นจริงได้ก็คือผู้ที่ปฏิบัติรู้ได้นะครับ ดังนั้นเรื่องเล่าตำนานต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นมาเนี่ยล้วนถ้าเกิดฟังให้เป็นกุศลก็จะเป็นกุศล ถ้าเกิดฟังให้เป็นอกุศล จิตก็จะเป็นอกุศล ดังนั้นแล้วเนี่ยขอให้ทุกท่านเก็บเกี่ยวเรื่องราวที่เป็นกุศลนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำไปใช้พัฒนาตนเอง เชื่อได้ว่าสิ่งเหล่านี้แม้จะเป็นแค่ตำนานก็จะทำให้ท่านมีความสุขและสามารถพัฒนาชีวิตได้ดีขึ้นครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามได้ครับ สวัสดีครับ